สวัสดีครับเหนือหมอกหลอกมาทัวร์นะครับอันนี้ ทดสอบการใช้วินนะครับ นี่ ล่องมันลึกครับปั่นจนล่องลึกแล้ว อ่า เดี๋ยวไปทักทายคนขับหน่อยครับ อ้าวโบกมือหน่อยคนโชเฟอร์เป็นไงบ้างครับฮัลโหล ยังไหวนะยังไหวนะอ่าไปเรื่อยไปเรื่อย สุดยอด ยาวไปยาวไป ที่นี่สุนทรฟาร์มสเตย์นะครับ นี่ ฝีมือมากคุณโชเฟอร์
เหี้ย